วันนี้จะมาทำ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แต่ว่าวันนี้ไม่มีใบตอง ก็เลยจะหมกในหม้อแทน เรามาดูวัตถุดิบกัน ก็จะมีหน่อไม้ มีหมูสามชั้น มีใบแมงลัก เรียกอย่างว่าอะไรนะอ้วน <laughs> ทำไมไม่บอก
ผักอีตู่
โอเค แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นตะไคร้แช่แข็งไว้ อยู่คอนโดไม่มีที่ปลูกเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข่าแช่แข็ง แล้วก็มีพริก อันนี้ก็แช่แข็งเหมือนกัน เป็นน้ำแข็งเลย อันนี้ก็จะไว้เป็นลูกโดดด้วย แล้วก็ตำไปกับเครื่องด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวเบือ ข้าวเหนียวแช่น้ำ เดี๋ยวเรามาตำกัน วัตถุดิบ อันนี้เครื่องปรุง ก็จะมีน้ำปลาร้าขาดไม่ได้ต้องมี น้ำปลา ผงชูรสน้อยหนึ่ง อันนี้รสดีนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็ตำข้าวเบือก่อน เพราะว่ามันจะตำยากเนาะ อันนี้ก็กะกะเอานะคะ ว่าใช้เท่าไหร่ อันนี้เสียดายก็ใช้หมดเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าแช่ไว้แล้ว แล้วก็มาตำ เอาผ้ารองด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ดังไปห้องข้างล่าง ค่ะ ทีนี้ตำข้าวเบือเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาตำเครื่องกัน อันนี้ก็ใส่ถ้วยไว้ก่อน เครื่องก็จะมีข่าตะไคร้ ก็มาตำเนาะ อันนี้แช่แข็งไว้นะคะ จะได้กินได้นานๆ อันนี้แช่มาครึ่งปีแล้วนะ กินไม่หมดสักที หั่นเป็นแว่นๆไว้อะค่ะ เวลาหยิบใช้อะมันจะได้หยิบง่ายๆ อันนี้ข่าไม่ต้องใส่เยอะนะ ก็ตะไคร้ อันนี้ตะไคร้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ แบบเวลาเราจะทำอาหารก็หยิบใช้ได้เลย ไม่ต้องมาหั่นใหม่ ก็กะเอา ก็ใส่พริก มีพริกอันนี้ด้วยนะ พริกตุ้ม มันสวยนะ แต่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ใส่พริกไปด้วยน้อยหนึ่ง ไปไม่ต้องเอาเยอะมากนะคะเดี๋ยวมันจะเผ็ด ก็ตำ ไปเรื่อยๆเลยเนาะ กลัวเข้าตา เดี๋ยวไปตำที่พื้นนะคะ ตำยาก แค่ หยาบๆพอนะเหนื่อยแล้ว ทีนี้ เราก็ จะมา เริ่มหมกกัน ไปเอากระทะก่อน โอเค ถ่ายอยู่หรือยังยังถ่ายอยู่หรอ ไปตัดเอาเลย ตาอ้วนถ่ายอยู่หรือเปล่า เริ่มหมกกันเลยนะ ก็ใส่หน่อไม้ ทีนี้หน่อไม้มีน้อย อันนี้หน่อไม้ก็แช่แข็งไว้นะคะ น่าจะ4 เดือนแล้วอันนี้ จะเวลาจะกินก็ออกมาวางไว้ช่อง แช่เย็นธรรมดา แล้วมันก็จะละลายเอง นี่ก็ใส่หมูสามชั้น นี่เนาะ ก็ใส่เครื่องที่เราตำ ไปเลยนะ อันนี้เวลาอยู่คอนโดครกแบบนี้ดีนะคะเล็กดีแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อ ใส่ไปให้หมดเลยเนาะ ก็ปรุง ใส่รสดี ก็ใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะมันเค็ม น้ำปลา โอเค ก็น้ำปลาร้า กะกะเอานะคะ โอเค ก็น้ำปลานิดนึง หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะบางคนไม่ชอบกินน้ำปลาไม่ชอบกินหวาน ใส่นิดเดียวพอ โอเค แล้วก็ คนไปก่อน คนไปเรื่อยๆเนาะจนมันแบบเข้ากัน อันนี้หน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่ต้มมาแล้วกับน้ำใบย่านางนะ จริงๆมีน้ำใบย่านางแช่แข็งด้วยนะขี้เกียจเอาออกมาละลาย ลืมด้วยแหละ เสร็จแล้วก็ใส่ใบแมงลัก อันนี้นะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเยอะๆไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันโดน ความร้อนมันก็ ยุบลงไป อันนี้มันไม่ใช่หม้อนะมันเป็นกระทะ ก็หมกกระทะไปก่อน โอเค อ๋อแล้วมีนี่ด้วย ใบมะกรูด ลืม มะกรูดอันนี้เป็นแบบ แช่แข็ง ใส่สัก2ใบ ก็จะเย็นๆเลยแต่ว่ามัน ยังกินได้อยู่นะ สีมันยังสวยอยู่ ก็ฉีกๆใส่ไปนะคะ โอเค ก็คน คนไปสักแป๊บนึงให้มันแบบเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปตั้งไฟ ก็ผัดไปเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้ะ โอเคค่ะทีนี้เราก็จะมาผัดกันเนาะ เปิดไฟ ไฟกลางๆนะคะไม่ต้องไฟแรง เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็ผัดไปเรื่อยๆ คนคนคนมันไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า ข้าวเบื่อมันจะไหม้ง่าย ผัดไปจนกว่าหมูจะสุกเลยนะ เมื่อกี้ใส่ลูกโดดไปแล้วนะคะ นี่นะลูกโดด มีลูกโดดอันนี้ด้วย ไม่เด็ดก้าน ก้านมันหอมนะ พริกอะ มันจะหอมที่ก้าน ผัดไปเรื่อยๆ โอ้ อันนี้อยากนำเสนอขาตั้งเตามากเลย อันนี้คุ้นๆไหมคะ มันคือบาร์วางน้ำอะเนาะ ที่มันแบบมีล้อหมุนได้อะไรเงี้ย เหมาะกับการแบบอยู่คอนโดเล็กๆมาก เพราะว่าเราก็แบบเลื่อนไปตรงนู้นตรงนี้ได้ ข้างล่างอันนั้นเป็นหม้ออบลมร้อน อบหมูไว้นะคะ แต่สุกแล้วแหละ เพราะว่าหม้ออบลมร้อนมันหนักไง ถ้าวางบนอันนี้เราก็แบบไม่ต้องยก ก็ผัดไปเรื่อยๆ ถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำนิดนึงก็ได้นะคะ ขอน้ำน้อยหน่อย อัดยัง ก็ มุมอะไรตรงนี้ด้วย ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ หมูสามชั้นก็จะน่ากินหน่อย หมกหน่อไม้ต้องใส่หมูสามชั้นนะ มันจะมัน ถึงจะอร่อย เห็นปะ มันก็จะแบบไหม้ที่ก้นง่าย อันนี้ตะหลิวไม่มีนะ ใช้ช้อนเกาหลีแทน เพราะว่ามันผัดง่าย กระทะมันจะเล็ก ก็ผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ผัดให้มันแบบแห้งๆกว่านี้นิดนึง ไปกินข้าวกัน
ภาคกลางมีห่อหมกแบบนี้ไหมนี่
ไม่มีห่อหมก แบบนี้ส่วนใหญ่ห่อหมกภาคกลางจะเป็นห่อหมกที่ใส่กะทิใส่พริกแกง
แล้วหมกหน่อไม้มีบ่
หมกหน่อไม้ เอาจริงๆตอนเด็กๆก็ไม่เคยกินนะเนาะ แต่มันอาจจะมีก็ได้ ทางอื่น แต่พอดีว่าที่บ้าน ไม่เคย ไม่ค่อยเห็น ก็เลย
ภาคกลางมีบ่ครับหมกหน่อไม้ครับ
พูดกับเขาเหรอ นี่พูดหรือว่ายังไง
ถ้ามีก็คอมเมนต์มาเลยเลยครับใต้คอมเมนต์ครับ โอ้ยเป็น
น่ากินไหม
โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่
น่ากินแล้วนะคะ เดี๋ยวให้มันสุกกว่านี้หน่อย ก็ไปกินข้าวได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บของนะ ไม่มาดูในช่องฟิตเรา อันนี้ช่องฟิตแบบเด็กคอนโด มีอันนี้ด้วยนะ หมูแช่แข็งเหลืออันเดียวแล้ว จริงๆซื้อมาเป็นโลอะค่ะ แล้วก็มาแบ่งเป็นแบบมื้อๆหนึ่ง อันนี้ค่ะก็เก็บ ใส่กระปุกไว้นะคะ เวลาแบบหยิบใช้มันจะได้หยิบง่าย อันนี้ น้ำใบยะนาง แช่แข็งไว้ กินได้นานค่ะ บางทีแบบเราซื้อมามันกินไม่ทันเสียดาย ก็พริกก็แช่แข็ง มีอันนี้ด้วยนะ ปลาดุกแดดเดียว อันนี้ก็เอามาแช่แข็งเวลาจะกินก็ไปใส่หม้ออบลมร้อน เพราะว่าแบบถ้าเราไปทอดแบบกลิ่นมันจะแรงอะ เดี๋ยวแบบห้องอื่นเขาจะหอมไปด้วย เหลือ2ตัว ก็ไม่มีอะไร อันนี้มะนาว น้ำมะนาว แบบเวลามะนาวแบบแพงถูกๆ เราก็คั้นเก็บไว้เวลาแบบช่วงมันแพงเราก็ออกมากิน มันแบบโอเคมากเลย แช่ไว้ มีตะไคร้แบบเป็นต้นด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่จะใช้แบบที่หั่นไว้แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ เผื่อใครแบบอยากเอาไป ทำตามลองดู โอ้ยมีอันนี้ด้วยนะ อันนี้พริกแกง พริกแกงหลายๆพริกแกง อันนี้จะเป็น งงไหมว่าทำไมแช่แข็ง กินไม่ทัน พอกินไม่ทันแล้วมันก็แบบเป็นลา ก็เอามาแช่แข็ง เวลาจะใช้ก็ออกมาแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วมันก็ใช้ได้ แต่ว่ามันเอาไปกินสดเลยแบบกัดกินสดอะมันจะไม่ค่อยอร่อยนะ แต่ถ้าเอาไปตำอะกินได้อยู่ โอเค แค่นี้อยากจะอวด <laughs> หอม ชิมหน่อย อันนี้ก่อน ควันเข้าไหม อร่อย โอเคเริ่มสุกแล้วนะคะ แห้งแล้วด้วยโอเคเลยหมูก็สุกแล้ว มันก็จะเป็นแบบ น่ากินไหม สามชั้น เดี๋ยวเรามาลองชิม ว่ารสชาติเป็นไง เมื่อกี้ไม่ได้ชิมตอนปรุง พอดีเลย ไม่เค็มมาก โอเคค่ะ ไปกินข้าวกัน
ครับผมเรียบร้อย ตัวเมียเฮ็ดหมกหน่อไม้ให้กินครับนี่หมกหน่อไม้กับ หมูทอดครับเดี๋ยวมาซิมเบิ่งฝีมือ แฟนผมด้วยครับ มาแซ่บปานใดหมกหน่อไม้ใส่หมูครับ ชัดๆชัดๆครับนี่เดี๋ยวลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ โอ้คืออยู่ครับ คือหมกหน่อไม้บ้านเฮาอยู่เอาหมูจักหน่อย ว้าคือเป็นตาแซ่บหิวข้าวแล้วเด้อบาด
ร้อนไหม เลยปะ
แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้อง รายการอยู่ครับแบบนี้ โอ้
ชิมหมูด้วย
แซ่บ เดี๋ยวลองชิมหมูเบิ่ง นี่หมูแดดเดียวครับ นี่ตากเองครับ ตากแถวนี้แหละมีคอนโดตากหมู ชิมกัน โอ้แซ่บเฮ้ยแก้วอยู่ข้างในนี่คือแซ่บครับ แซ่บอยู่
เอายังหิวข้าวแล้ว
<laughs> ไปปั๊บเด้อ
โอเค